ครับ สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับกับเรานะครับ ช่องพีพีมะพร้าวทองนะครับ วันนี้ก็ หนึ่งวันที่ดีเลยนะครับ วันนี้นะก็ได้มาชมขบวนแห่นาคแห่นาคมีแต่ทีเด็ดวันนี้เลยกุทองใบเลยครับ เดินนำหน้ามา ไกลๆนู่นนะ คุณปู่ทองครับ อ่า ก็แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับมะพร้าวถอดเสื้อด้วยนะครับอ่ามีคลิปนะครับมานำเสนออยู่ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ อ่ามาดู บรรยากาศการแห่งานนะครับแห่งานของปู่ทองใบนะครับนำทีมโดยคุณปู่ทองใบนะครับ แห่แบบนะครับไม่ คณะ ญาติ นะฮะคนครับ งานบุญงานบวชปีนะครับบวชนาคช้างประจำปีนะครับหมู่บ้านช้าง บ้านกลางตำบลประโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็นะครับทองใบนำมาแล้วครับ ชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับผม นี่นะครับนำเลยทองใบสังทีเดียวนะครับผม ชมนะครับ ดูควานขาหน้ามานะครับ นี่นะครับ โอ้โหดูขบวนนะครับสวยงามนะครับช้างน้อยๆน้อยๆนะครับนี่ ดูขบวนใบโอ้ โอ้ยกหางด้วยโอ้โห เออ อันนี้ก็อาจจะเป็นพลายหนุ่มสุรินทร์หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ ครับดูนะ ปีนี้บวชนะครับบวชครับ โควิดนะครับซึ่งก็ จัดงานแบบ safe ๆนะครับ ชมมันนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับผม อืม นี่นะครับบวนก็ช้างก็ไม่กี่ครับ นี่ เรียบๆง่ายๆนะครับสวยสดงามนะครับ โอ้โหนะครับดูนะครับนี่นะครับรถแห่ เปิดแค่นี้พอนะครับ เออนะครับแต่ เป็นแห่ลงทะลุนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวกันที่ห้านะครับผมเดี๋ยวจะตามไป ลงทะลุนะครับผมก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่องพระถอดเสื้อนะครับผม ครับมาต่อกันนะครับ อี พี สองนะครับ นำขึ้นเลยคุณปู่ทองใบนะครับ อย่างสง่านะครับผมสง่านะครับสมคำร่ำลือนะครับ อ่า นำขบวนเลยคุณปู่ทองใบนะครับ ความหล่อนะครับ หล่อมากนะครับ นี่ครับขบวนเล็กๆนะครับช้างไม่กี่เชือกนะครับสิบ น่าจะสิบเชือกนะครับน่าจะมาสิบเชือกนะครับ